สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะพาแม่ค้าออนไลน์มือใหม่ทุกท่านนะคะ ไปสร้างคีย์ลัดกันนะคะ ทุกคนสร้างคีย์ลัดคืออะไรนะคะ ก็คือการสร้างคีย์ลัดเพื่อที่จะตอบลูกค้าได้อย่างเร็วเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวพาไปทำกันเลยนะคะ ต้องเป็นประโยชน์กับแม่ค้าออนไลน์มือใหม่แน่ๆเลยค่ะ ไปค่ะไปทำกันเลย ที่การสร้างคีย์ลัดสำหรับแม่ค้าออนไลน์นะคะ จะได้พิมพ์ตอบลูกค้าได้อย่างไวเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปทำเนาะก่อนอื่นเลยเราเข้าไปที่แป้นพิมพ์ของเรานะคะ เข้าไปที่แป้นพิมพ์นะคะ นี่เข้าไปที่แป้นพิมพ์แล้วก็กดแป้นพิมพ์นะคะ กดไปตั้งค่านะคะ กดไปตั้งค่าเสร็จก็ กดไปที่พจนานุกรมนะคะ ทุกคน แล้วก็กดพจนานุกรมส่วนตัวนะคะ กดภาษาไทยนะคะ นี่นะคะนาจะกดเอาไว้แล้วเนาะ นี่ก็คือการทำคีย์ลัดเอาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะพามาทำกันนะคะ ก็กดบวกตรงนี้นะคะ แล้วก็พิมพ์คำพูดที่เราต้องการนะคะ เดี๋ยวนาจะพิมพ์ เวลาทักในไลฟ์นะคะ จะได้กดพิมพ์แล้วจะได้ไวๆเลยนะคะ ไม่ต้องพิมพ์นานนะคะ สวัสดีค่ะ ครูแม่อ้อย นาโคราชเราก็จะใส่สติกเกอร์นิดนึง สติกเกอร์รูปหัวใจนะคะ ใส่สติกเกอร์รูปหัวใจ เสร็จแล้วเรามาใส่ตัวย่อนะคะสำหรับการใส่ตัวย่อนะคะ เราจะได้รู้ว่าเรากดแค่ตัวอักษรเนี้ยคำพูดเหล่านี้เขาก็จะขึ้นมาให้เราเลยนะคะ อันนี้เราจะใส่อ่างนะคะ นี่นะคะ ใส่ประมาณนี้ก็ได้นะคะ แค่นี้เราก็จะได้คีย์ลัดสำหรับแม่ค้าออนไลน์แล้วนะคะ ทุกคนลองไปทำกันดูนะคะ แล้วเราก็จะกดตัวถูกนี่นะคะ กดตัวถูกด้านนี้นะคะ เห็นไหมคะ ขึ้นมาแล้วนี่ค่ะ นี่ค่ะ เขาจะขึ้นมาเรียงให้เราเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราออกไปดูวิธีการใช้งานนะคะ นี่นะคะ ออกมาดูวิธีการใช้งานนี่เข้าไปแล้วกดออ่างก็จะได้คีย์ลัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคนลองไปทำกันดูนะคะ เป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับนานะคะ เพื่อมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วก็มีประโยชน์กับแม่ค้าออนไลน์มือใหม่ทุกท่านเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ